ล้วนประเพณีสตรีสดสวยร่ำรวยวัฒนธรรม เรียนประธานคณะกรรมการ เรียนประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการการประกวดพื้นที่ต้นแบบดีเด่นชมรมผู้สูงอายุด้านการแพทย์แผนไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ดิฉันนางรัตดาวันใจหานผู้แทนชมรมผู้สูงอายุตำบลโพตากจังหวัดหนองคายเป็นผู้นำเสนอค่ะ ชมรมผู้สูงอายุตำบลโพตากอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายเป็นชมรมเล็กๆนะคะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด703คนอยู่ในความดูแลของรพสต.บ้านโพตากรพสต.บ้านเสาแลโรงพยาบาลโพตากและอบต.โพตากค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ชาติพันธุ์เป็นพวนอัตลักษณ์คือวัฒนธรรมไทยพวนล้วนจิตอาสากิริยางดงามวิสัยทัศน์คือพ่อกันยามเช่าบ่เซาเฮียนหูอยู่อย่างพอเพียงห่วมเฮียงหมู่พวกคำขวัญคือตุ้มโฮมผู้เฒ่าถิ่นเฮารุ่งเฮือง โดยมีการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายไทยพวนคัลเจอร์รูทค่ะ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุภายใต้แนวคิดเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง โดยมีประกาศชมรมผู้สูงอายุตำบลโพตาก แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดบทบาทและหน้าที่ชัดเจนค่ะ มีระเบียบกติกาของชมรม นะคะ มีการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ โดยการวิเคราะห์ปัญหาของชุมชนนำไปสู่การวางแผนและดำเนินการแก้ไขเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชุมชน ภายใต้แนวคิด สังคมน่าอยู่เน้นการมีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตพึ่งพาเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาโพตากสู่การเป็นชุมชนที่ยั่งยืน โดยใช้กลยุทธ์ 10 กลยุทธ์นะคะก็คือ 5 อ 5 ก ค่ะ กิจกรรมได้แก่การออกกำลังกายการส่งเสริมอาชีพการส่งเสริมความรู้กิจกรรมตามประเพณีการพัฒนาสังคม การปฏิบัติธรรม อัตลักษณ์ที่สำคัญคือประเพณีแห่ข้าวพันก้อน ด้านภาษาคือภาษาสระแอแคกุล อาหารพื้นถิ่นได้แก่ นอนนางในพงไพร สาวน้อยปะแป้งลุยไฟพิสูจน์รักแท้ ซึ่งได้รับการรับรองอาหารเป็นยา จากกระทรวงสาธารณสุข
เมนูชูสุขภาพคือข้าวเม่าน้ำนมอุดมคุณค่า
เมนูชูสุขภาพคือข้าวเม่าน้ำนมอุดมคุณค่า
หายปวดด้วยมือเรา
ค่ะ
26 จุดกระดูกเท้า
หายปวดด้วยมือเรา 26 จุดกระดูกเท้า
ผ้าทอเอกลักษณ์หนึ่งเดียวคือผ้าทอมือลายโพตาก ทุกลายใครเห็นใครก็รู้ว่า
ผ้าทอเอกลักษณ์หนึ่งเดียวคือผ้าทอมือลายโพตาก ทุกลายใครเห็นใครก็รู้ว่า
สวยงามมากนะคะใครเห็นใครก็รู้ว่าผ้านี้คือ
ผ้านี้มาจากโพตากนะคะ
สัญลักษณ์ของอำเภอ
ผ้าสวยงามมากนะคะ ใครเห็นใครก็รู้ว่าผ้านี้คือสัญลักษณ์ของอำเภอโพตากค่ะ
เป็นต้นน้ำผู้ปลูกสมุนไพรกระดูกไก่ดำวัตถุดิบสมุนไพร
เป็นต้นน้ำผู้ปลูกสมุนไพรกระดูกไก่ดำวัตถุดิบสมุนไพรให้โรงพยาบาลโพตากนำไปผลิตเป็นสเปรย์กระดูกไก่ดำแก้ปวดเมื่อยค่ะ
ให้โรงพยาบาล
การส่งเสริมสุขภาพโดยใช้หลักธรรมานามัย ใจดี กายดี จิตดี ชีวิตดี กายานามัยโดยการออกกำลังกายท่าฤาษีดัดตนและรับประทานอาหารตามธาตุเจ้าเรือน จิตานามัยสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรฟังเทศน์นั่งสมาธิ หมู่บ้านของเราจึงได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านศีลห้าต้นแบบ ชีวิตตานามัยชมรมมีการปลูกและใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ การฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยการแพทย์แผนไทย ผู้เฒ่าฮักแพงกันยามเฒ่า มีตู้ยาข้างบ้านโดยการปลูกลูกประคบ โดยการทำลูกประคบคู่ใจน้ำมันไพรคู่บ้าน การทำขี้ผึ้งไพรค่ะ การนำสมุนไพรมาทำเป็นยาพอกเข่า การนวดแผนไทย มีนวัตกรรมดูแลสุขภาพคือก้านตาลต้านตึงในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การแช่เท้าในน้ำสมุนไพรนะคะ มีการดูแลสุขภาพด้วยการแพทย์ผสมผสานวิถีไทยพวน ทำให้เกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ตามสโลแกนสุขภาพดีวิถีถิ่น กินดีสุขใจไทยพวนสระแอ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะคือที่มาของรางวัลดีเด่นนะของพวกเราชมรม ผู้สูงอายุตำบลโพตากจังหวัดหนองคาย รางวัลวัฒนคุณาภรณ์กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรมประทานโทษค่ะรางวัลหมู่บ้านเข้มแข็งแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นกระทรวงมหาดไทย นะคะ รางวัลหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น รางวัลสิงห์ทองหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ชมรมพื้นที่ชมรมผู้สูงอายุของเราได้ร่วมต้อนรับเครือข่ายการแพทย์ลุ่มน้ำโขง 6 ประเทศ เส้นทางท่องเที่ยวไทยพวนคัลเจอร์รูทนะคะในงานประชุมวิชาการแพทย์พื้นบ้านลุ่มน้ำโขงครั้งที่ 11 ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกิจกรรมส่งเสริมนอกนั้นนะคะเรายังเป็นบุคคลนะคะและองค์กรต้นแบบด้านการส่งเสริมสุขภาพและดูแลผู้สูงอายุ ร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและการเสริมสร้างอาชีพในบ้านอรุณรุ่งมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลโพตาก กิจกรรมเพื่อนเยี่ยมเพื่อนมีการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพักพิงพึ่งพิงในชุมชนค่ะ เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะคะ เป็นชุมชนท่องเที่ยวนะชวนเที่ยวแล้วก็ปัจจัยสำคัญแห่งความสำเร็จนะคะ ของชมรมผู้สูงอายุตำบลโพตากของเราก็คือมีโครงสร้างที่ชัดเจนมีการนำกลยุทธ์ไปปรับใช้มีอัตลักษณ์พื้นถิ่นคือไทยพวนโพตากมีการสนับสนุนจากเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนนะโดยเฉพาะอบต.โพตาก ทำให้การดำเนินการงานตามข้อบังคับของชมรมประสบผลสำเร็จเมื่อเราเป็นชุมชนต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวสมาชิกของเราจึงมีเวทีมีสถานที่ในการแสดงออกอยู่อย่างสม่ำเสมอนะสูงค่าสูงวัยจิตใจมีความสุข ขอบคุณค่ะ
นอนนางในพงไพรพันหน่อไม้นางในดิน นางเลิศรสน่ากินเหยาะพริกส้มสมใจปอง นางนอนอ่อนละทวยเรียงร่างสวยนางเลิศรอง หนึ่งนางบ่มีสองลิ้มรสลองแซ่บอีหลี ห้วยทอนลุ่มน้ำผ่านเป็นสายธารเลี้ยงชีวี โพตากสุขเต็มปีด้วยนทีห้วยทอนไห เป็นแหล่งรวมสัตว์น้ำริมฝั่งธารลงลื่นไพ ลากมองดักปลาได้เอามาอั่วใส่ดอกแค ขานชื่อว่าสาวน้อยมัจฉาสอยคอยฮักแท้ ปั่นปั่นในอ้อมกอดแคแซ่บแท้เด้อั่วบ้านโพ อีกข้าวซาวโพตากไผกะยากจนหลงฝัน ข้าวเม่าเฮารู้กันคำขวัญนั้นการันตี
เฮา ชาวไทยพวนขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาชม เมืองตากหนองคายบ้านสาวสายน้ำไหลมา ห้วยน้ำตอนสายแนนเชื่อมโยงผูกมิตรสัมพันธ์ เฮาฮักกันคือข้าวเหนียวปั้นบ่ไหลแต่มา
ทันสมัยมีการรักนะโคไตนะ ขณะเดียวกันโอเคว่า ร่วมสมัย
เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร วัยไม่มีปัญหานะคะ เราสามารถอยู่ไปกับสังคมปัจจุบันได้ เราจะไม่ได้เป็นคนล้าสมัยเนาะเราเรียนเห็นว่าจากคุณภาพชีวิตของชมรมผู้สูงอายุโพธิ์ตากนี้มีความที่มีคุณภาพชีวิตดีมาก แล้วก็ที่เห็นว่ามีได้รับรางวัล เยอะแยะมากมายเลยเนาะคิดว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ว่ามีส่วนส่งเสริมทำให้เรา ชมรมเป็นชมรมมาจนทุกวันนี้ที่มีชื่อเสียงและมีความ มั่นคงนะคะอยากถามว่าปัจจัยอะไรที่คิดว่ามีความสำคัญที่สุดเลย ที่ทำให้ชมรมเราเป็นชมรมอยู่ทุกวันนี้แล้วมั่นคงอยู่จนทุกวันนี้ได้ค่ะ
ค่ะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ปัจจัยตรงนี้ก็คือนะคะเรามีวัฒนธรรมดีเด่นค่ะ ตรงนี้ก็คือชาติพันธุ์ของเราส่วนใหญ่ชาติพันธุ์ของเราจะเป็นพวน เพราะฉะนั้นลักษณะของคนพวนเนี่ยหนึ่งนอกจากจะสวยแล้วนะอาหารอร่อยค่ะ <laughs> นอกจากสวยแล้วอาหารอร่อยค่ะอาหารอร่อย ค่ะอาหารทำให้ผิวของเราสวย เมื่อผิวของเราสวยอายุของเราก็อ่อนวัยลงค่ะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราแข็งแรง เพราะอาหารของเราเป็นยาค่ะท่าน
ครับอีกสิ่งที่ ทำให้ ชมรมผู้สูงอายุของโพธิ์ตากของเรามีเอกลักษณ์วัฒนธรรมอันโดดเด่นก็คือ เพราะเราเป็นชาติพันธุ์ไทยพวน ซึ่งมีวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ก็คือ พุทธธรรมนำชีวิตจิตใฝ่การศึกษาทำมาหากินขยัน ถือหมานประหยัด ซื่อสัตย์สุจริตจิตกตัญญูรู้คุณคน อันนี้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์วิถีของคนพวนครับ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือ ถ้าใครๆได้ยิน อัตลักษณ์ของจังหวัดตัวเองของไทยพวนอันนี้แล้ว เอานำไปใช้ได้นะคะ อันนี้คือมันคือสัจธรรมในความเป็นจริงจริงๆเลยนะ ที่มันต่อยอดกันมาหมด 1 2 3ถ้าใจดีจิตใจดีกายดีสุขภาพจิตกายใจดี ร่างกายเราก็แข็งแรง แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพทั้งร่างกายและแข็งแรงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ได้มาเล่าสู่กับสิ่งดีๆให้เราฟังนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ